สองพัน บาทแต่ทุกคนดูเซ็ตใหญ่มากแล้วปลาหมึกแบบตัวใหญ่แบบเท่าแขนกิ๊กเลยอะทุกคนดูนี่สียังแบบวิบวับวิบวับอยู่เลยอะมีเนื้อมาด้วยโอ้โหสุดยอดเกี๊ยวซ่าสองชิ้นเล่นใหญ่มากเขายังทอดได้ดีมากเลยอะ
อร่อยมาก
อร่อยงงมากว่าร้านนี้อร่อยทุกเมนูทำได้ยังไงอะ ห้าโมงครึ่งคนแน่นร้านเลยอ่ะ อ้าวชนแก้ว ชื่นใจตอนนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเรามาที่ร้านอาหารฮากาตะหรือว่าฟุกุโอกะคือก็เรามาเที่ยวฟุกุโอกะนี่แหละเราก็เลยตัดสินใจแบบไหนๆก็เที่ยวฟุกุโอกะแล้ววะกินอาหารฮากาตะดีกว่าแล้วก็เลย search ใน Google ร้านนี้แบบลูกค้าคนญี่ปุ่นแบบเยอะมากเลยนะ
ね。
ขนาดเรามาประมาณห้าโมงครึ่งเองนะ ตอนนี้เราก็เลยสั่งไปแล้วที่สำคัญเนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาจะใช้ของของฮากาตะของของฟุกุโอกะใช่ไหม
ของ Fukuoka ของ九州เยอะ
ของของคิวชูเยอะมากอ่ะเดี๋ยวไปดูอาหารพร้อมๆกันเอ้ยเดี๋ยวเปิดคลิปก่อนยังไม่ได้เปิดคลิปอันหนึ่งสองสาม
どうもどうも
โนโมโนโมพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง กินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดี はいはいはいชนแก้ว
ต้องชนด้วยเหรอเป็นคอนเซ็ปต์ชนแก้วด้วยเหรอ ไอ้จาง
はいよ。
ขอดูเมนูหน่อยมีรูปภาพปะ
ไม่ค่อยมี
อ่ะแต่ก็พอได้อยู่ คือแบบเมนูเขาจะเยอะมากทุกคนแต่ว่าเขาจะมีเมนูแบบ มีรูปอะเห็นปะจะเป็นเมนูแบบอาหารแนะนำแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารของฟุกุโอกะนะ
ใช่ของ Fukuoka
เนาะ
ของฮากาตะ
เขาก็จะมีรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถ้าแบบไม่อยากเข้าใจยากก็สั่งตามรูปแหละเพราะว่ากิ๊กก็สั่งตามรูปเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบอาหารที่แบบดังๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใน
เออและนี้จะเป็นโอโทชิ อย่างที่เคยบอกไปมาร้านอิซากายะนะคะจะเป็นโอโทชิเหมือนกับเป็น service charge ใช่ปะ
ใช่
แต่ว่าเราจะต้องจ่ายตังค์เขาก็จะมีอาหารมาแลกใช่ป่ะแต่ร้านนี้เราสามารถเลือกได้
そうเลือกได้แต่มีเมนูภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวก็เลย
อาชีชิป่ะ
もう
อย่างละหนึ่งป่ะโอมากาเสะป่ะ
お任せそうอย่างละหนึ่งก็ได้
เอออันนี้คืออะไรไม่ใช่
โกโบ
โกโบโกโบคืออะไรนะ อะไรวะ ทุกคนดูโอ้โหดูปลาหมึกอะ แล้วยังเปลี่ยนสีเลยทุกคนดูนี่
ใช่
เอ้ยปลาหมึกยังแบบยังดิ้นๆอยู่เลยโหสดมากอันนี้นี่คือแบบเขาให้มาทั้งตัวเลยนะ
ね
ดูดูใหญ่มากใหญ่แบบ ทุกคนดูปลาหมึกตัวเท่าแขนกิ๊กเลยอะ
น่ากินมาก
ใหญ่มากเลยนะพี่จิ
ใหญ่มากน่ากินมากด้วย
ใหญ่มากและนี้เป็นแบบเซตนะคะทุกคนวู้
โอ้
และนี่เป็นแบบเซตนะคะทุกคน
ถ่ายรูปด้วยสิ
ทุกคนเนี่ยถ้าใครมาฟุกุโอกะหรือมาฮากาตะนะคะจะต้องกินแบบปลาหมึกสด
เนี่ย
เป็นอาหารแนะนำใช่ไหมมิจิ
ใช่
เซตนี้แบบใหญ่มากอันนี้เนี่ยเป็นเซตแบบเหมือนโอมากาเสะป่ะ
โอมากาเสะ
เออคือเราคือเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะได้กินอะไรใช่ไหม
เซ็ตใหญ่ ใช่
โอ้โหอันในนี้มีอะไรบ้างเอามิจิช่วยแนะนำ อาหารนิดนึง
อันนี้ ปลาหมึกสด
อันนี้เป็นปลาหมึกสดทุกคนตัวใหญ่มากหัวอยู่นี่
เนี่ย
นี่หางอยู่นี่จ้า ยาวมากแล้วยังมีปลาอะไรอีกอันนี้เป็นปลาแซลมอนละ
แซลมอน
อ่ะ
ไทย
อันนี้ปลาไทย
คัมปาจิ
คัมปาจิ
ทูน่ามากุโร
อันนี้ปลาทูน่าปลามากุโระ
ทาโก
อันนี้เป็นปลาหมึกยักษ์หรือว่าทาโกะ
จิดาโก これアワビ。
อุ้ยอันนี้เป็นหอยอาวาบิทุกคนดูนี่โอ้โหหอยเป๋าฮื้อหอยเป๋าฮื้อ
แล้วก็อันนี้หายากนะคิบินาโก
เออไม่เคยกินเหมือนกันว่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้
うま
เนื้อม้าเหรอ
生
มีเนื้อม้าด้วยโอ้โหสุดยอด
ใส่โชยุดีกว่า
ไป และโชยุของฟุกุโอกะไม่เหมือนที่อื่นด้วยเนาะ
โชยุของฟุกุโอกะโอ้เข้มข้นแน่นอน
ดูทุกคนดูโชยุของฟุกุโอกะนะคะเขาจะแบบสีเข้มแล้วแบบว่ามีแอบติดหวานนิดนึงด้วยอร่อยเริ่มจากนี่เลยทุกคนหู อันนี้เป็นปลาหมึกแบบสดๆเลยนะคะ
ใส่มาก
ใสมากอันนี้คือแบบสดมากเลยอะ คือต้องบอกเลยว่า อาหารที่แบบอร่อยนะสำหรับกิ๊กนะ ก็จะมีฮอกไกโดแล้วก็จะมีฟุกุโอกะนี่แหละที่มีความรู้สึกว่าแบบอาหารเขาแบบ มีรสชาติแบบสดอ่ะอิตาดากิมัส อืม สุดยอด เนื้อแบบมีความแบบ ไม่เหนียวเลยอ่ะแล้วแบบ หวานมาก หวานมากเนื้อปลาหมึกทุกคนปกติแบบเราจะต้องแบบเคี้ยวหน่อยอันนี้นี่คือเคี้ยวหมดแล้วอะอร่อยขนาดเขาหั่นมาแบบชิ้นหนาเห็นปะหนามากเลยนะไม่ใช่เนาะ
ね。
แต่ไม่รู้สึกว่าเหนียวเลยอะ อร่อยมากเอาไม่จีลองชิมทุกคนแบบปลาหมึก
ね、ใส่มาก
ของฮากาตะแบบสุดยอดอะ
ใส่โชยุนิดนึง
ไม่จีลองกินเลยจ้า ไม่จีว่าไง ชอบปะ
มิจิชอบปลาหมึกมาก
ใช่ขนาดมิจิกินซูชิมิจิก็ชอบกินสั่งปลาหมึก
อันนี้ อร่อยมากอยากกินเป็น
มิจิอันนี้อยากรู้ว่าอย่างหัวเงี้ยเขาจะไปทำอย่างอื่นให้เราไหม
คิดว่าเทมปุระนะครับ
อ๋อเทมปุระได้ด้วยเหรออุ้ยดีมากทุกคน
เนี่ย ดีมาก
ถือว่าสั่งเมนูเดียวนะคิดว่าเซตเนี้ยคุ้มมากประมาณที่เขาเขียนไว้ในเมนูประมาณ หกพัน เยนแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับ
เพราะว่า
วันนั้นอะปลาหมึกตัวใหญ่แค่ไหน
ตัวใหญ่นะครับอืม
เอออย่างอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เยน เจ็ดพัน เยนแต่ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ
สองพันบาทสองพันบาท
สองพัน บาทแต่ทุกคนดู
เซ็กใหญ่นะ
เซตใหญ่มากแล้วปลาหมึกแบบตัวใหญ่แบบเท่าแขนกิ๊กเลยอ่ะสุดยอดไม่จะกินอะไร ไปเลยจ้ากินเนื้อม้าเลยเหรอ
หมา
อืม
โอ้โห ใส่โชยุนิดนึง
ที่แรกคิดว่าเป็นเนื้อวัวเนี่ยเนื้อม้าเหรอ
มา
ลองชิมดิมีกลิ่นปะ
ไม่มี อืม
กินง่ายไหม
ยังไง
อร่อย
แล้วก็โชยุของฮากาตะฟุกุโอกะ
อร่อยอ่ะ
ว้าวแล้วก็อร่อย
ไม่เหมือนที่อื่น
เนี่ย
แต่โน่นโน่นโน่นมิจิบอกว่าอันนู้นอร่อยมากมิจิบอกว่าเหมาะกับการเป็นกับแกล้มมากคนดูบอกชินแล้วเพราะว่าช่องนี้ไม่ค่อยกินกับข้าวกินได้กับแกล้ม
ต้องซื้อ ไซโก
<laughs>
อร่อย
อ่าเก๊กฮวยมาแล้วจ้ะ ช่องนี้ไม่ค่อยกินกับข้าวกินได้กับแกล้ม โห
โอ้โห
ทุกคนดู
หนักมาก
หนักมากเลยนะแล้วคือเขาให้มาแบบเยอะมากอันนี้นี่คือแบบสองพันนี่คือโคตรถูกเลยเนี่ย
จิตทำงาน
คนอธิบายก็คืออธิบาย
ทำงาน
คนกินก็คือกินฉันก็คือแบบไม่ไหวแบกไว้ไม่ไหวหนักมาก หนักมาก
คำปัดก็อร่อย
จริงเหรอมันมีแบบอันเนี้ย มิจิบอกว่าอันนี้แบบหายากทุกคนมันคือปลาหรือมันคืออะไรเนี่ย
ที่มีนะโก
อืม ตัวแบบใสมากเลยนะ โอ้อร่อยอ่ะมีความแบบกรุบๆแต่ว่าเนื้อเขาแบบจะแบบไม่ได้ซุยอ่ะเขาจะเรียกว่ายังไงดีว่าอร่อยเออแปลก
柔らかいのね。
อืม
うん。
ไม่เหมือนไม่เหมือนปลาอย่างอื่นอ่ะอร่อยมาก และนี่อย่างต่อไปปลาย่างจ้า
ใช่
ทุกคนอันนี้คือปลาซาบะนะคะเห็นปะเป็นปลาซาบะย่างแต่ว่า จะมีรสชาติของไข่ปลาเมนไตโกะชิมก่อน โอ้อร่อยมากไข่ปลาเมนไตโกะของฟุกุโอกะเขาจะมีความแบบเผ็ดนิดๆอะ
อืม
แล้วแบบ อร่อยมีความเค็มกับเผ็ดอะ แก ชนแก้วอามิจิชนด้วย อะชนแทนแล้ว เป็นตากล้องอยู่เนาะลำบากหน่อยเนาะ อันนี้อร่อยมากบอกเลยว่าอันนี้อร่อยมาก มุมมาม ตอนนี้สั่งซาชิมิเซตใหญ่สั่งปลาย่างแล้วก็สั่งโกโบมาเนาะร้านเนี้ยอาหารอร่อย
อร่อย
มีสิบคะแนนกิ๊กให้สิบคะแนนเลย
แต่มาครั้งแรกก็อร่อยนะ
อร่อยจริงๆนี่มาครั้งแรกแบบมา search ปุ๊บคนญี่ปุ่นแบบร้านเนี้ยอร่อยเราก็เลยเออตามมาแล้วเพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าร้านนี้นะคะเปิดมาทั้งหมดสามสิบห้าปีแล้วนะ ถือว่าดีมากอยากให้มามากๆอร่อยจริงๆและอาหารมีหลากหลายด้วย โอ้
ごぼうし
อันนี้อร่อย
อืม
รสชาติเขาไม่เหมือนที่อื่นเลยเนาะ
เนี่ย
เอาคำตาย
หมดเร็วจ้ะ
เร็วจังอะ ค่อยๆกินค่อยๆดื่ม เราสั่งอาหารมาเยอะมิจิเราแบบกินแอลกอฮอล์มาหลายคลิปแล้วเราก็ต้องแบบทำตัวเป็นคนดีดื่มน้อยๆแล้วก็กินเยอะๆให้เด็กมันดู
เนี่ย อยากกินข้าว อืม
ให้เด็กมันดู ช่องนี้ไม่ค่อยกินกับข้าวกินได้กับแกล้ม ปลาไทยนี่คือแบบ มาจากประเทศไทยเลยปะ
ไม่ใช่
คนละไทยเหรอ
คนละใจ ซาชิมิอร่อยนะ
ดูไว้เลยร้านนี้ยังไม่ได้บอกชื่อร้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกตอนท้าย
อืมยังไม่จะชื่อ
เพราะว่าเราเพราะเรายังก็ยังไม่รู้ชื่อร้านแต่มาแล้วแบบบรรยากาศร้านดีด้วยแต่ที่สำคัญนะคะทุกคนร้านนี้นะข้อดีก็คือใครที่มาเที่ยวเป็นแบบครอบครัวหรือว่ามีเด็กอ่ะก็สามารถที่จะมาร้านนี้ได้ด้วย
มาได้
ร้านใหญ่มากรองรับคนแบบได้เยอะนะหรือว่ามาสองคนมาเที่ยวแบบกิ๊กกับมิจิอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะนั่งเคาน์เตอร์ได้หรือใครมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็สามารถมาได้เรียกว่าตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะจ๊ะอ่า อันนี้ทุกคนเขาใส่เหมือนโรยผงทะเลมีความแบบหอมหอมเหมือนทะเลอ่ะ แล้วก็เผ็ดนิดๆอร่อย เออเครื่องเหรอเอาเหรอ
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาร้านนี้เขาจะมีวิธีการสั่งเก๊กฮวยเราสั่งเก๊กฮวยธรรมดามาหนึ่งแก้วใช่ปกติราคาแหละ
สี่ร้อยเก้าสิบห้า
สี่ร้อยเก้าสิบห้าแต่คราวนี้เวลาเรากินหมดแล้วใช่ป่ะเราก็เอาแก้วไปให้เขาเขาจะไม่เปลี่ยนมะนาวคือเลมอนอ่ะจะเหมือนเดิมเพราะว่าแก้วแรกมีเลมอนไงเขาก็จะไปใส่เก๊กฮวยลงไปในแก้วนั้นพอไม่ต้องมีเลมอนเนาะก็จะราคาถูกลง
ใช่ ใช่บอกราคามี
พูดคำว่านากามิแต่จะใช้ได้สำหรับแก้วที่สองพวกแกดูอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าจำแล้วจะไปใช้กับร้านไหนก็ได้นะมันเฉพาะร้านนี้นะ <laughs> ต้องบอกก่อน ไม่ใช่แบบโต๊ะเกี๊ยวนากามิแก้วสองเงี้ยไม่ได้นะ ทุกคนดูหอยเป๋าฮื้อ นี่คือเขาให้มาสองตัวเลยอ่ะมิจิ
อร่อย อืมอันนี้สดมากแล้วก็ครบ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 ้
โอ ยังไงนะเอาทำไมดิ
ครบมาก ครบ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 
โหมีท่ากบๆด้วยอ่ะเอาอีกทีดิกบๆทำไงนะ
ครบครบ
โอ้ยน่ารัก
อันนี้อร่อยมาก
อ่า หืม ได้ยินเสียงปะ
ได้หรือเปล่า
กรอบมากเลยอ่ะ กรอบแบบอร่อยสดกรอบหวานมากแกร้านนี้นะบอกเลยนะใครมาฟุกุโอกะนะต้องมาเดี๋ยวฉันจะทิ้งทั้งชื่อทั้ง location ไว้ให้
เนี่ยร้านนี้แนะนำมาก
อยากให้มาแนะนำมาก
อร่อยมากจริงๆ
เนาะทุกคนดูนี่สียังแบบวิบวับวิบวับอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยสดมากเลยเนี่ย
สุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่านี้เนี่ยเขาจะทำอะไรให้เราแต่ก่อนอื่นมิจิสั่งอะไรมาก่อน
สั่งข้าว
สั่งข้าวมาแล้วจ้าทำไมกินกับซาชิมิเหรอ
โซ่อยากกินื
อ ม
อื
น่ากินแน่นอน
อันนี้อร่อยแน่นอนอร่อย
ใช่ไม่เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นก็อร่อยอยู่แล้วเนาะแล้วเจอปลาหมึกสดเจอโชยุฮากาตะเจอโชยุฟุกุโอกะนี่คืออร่อยมาก
คงความร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่พูดอะไรเลย กินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ทุกคนรู้ อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากแบบกินอยู่ดีต้องพูดว่าอะไรไม่ใช่
อันนี้ด้วย อร่อยมาก
อ่า
แล้วก็กินกับอันนี้
อันนี้ด้วย อันนี้แบบรสชาติแบบเขาใจแบบเข้มข้นมากเลยนะอันนี้เหมาะกับกินกับข้าว
นะ อันนี้ดี
อืมไม่เจทุกคนดูก่อน บอกเลยทุกคนแบบอร่อยอ่ะเห็นแบบเป็นปลาปลาอย่างเงี้ยแต่มันอร่อยอ่ะ ว่าไป
อร่อยมาก
ป้อนหน่อยดิทุกคนแนะนำจริงๆอ่ะเนี่ยร้านเนี้ย
วารามก็อร่อยปลาซาบะก็อร่อย
อืม
กินกับข้าวข้าวอร่อยอร่อยมาก
ข้าวยังอร่อยเลยอ่ะ
เนี่ย
ร้านนี้ชื่ออะไรนะ
ดีมาก Suitoya
Suitoya จำชื่อนี้ไว้ search ใน Google อยู่ในฮากาตะเนี่ยนะทุกคนหาไม่ยากเลยหาง่ายมากๆอยู่ชั้นสองเนาะ
เนี่ย เนี่ย
ร้านอยู่ที่ชั้นสองกินกับมิจิ แนะนำมากมีสิบคะแนนมิจิให้กี่คะแนน
แนะนำมาก สิบสองคะแนน
มีสิบให้สิบสองว่ะ
อร่อยจริง
ทุกคน นั่งนั่งอยู่อยู่ดีพนักงานก็เอานี้มา นี่ ดูนี่
มาแล้ว
งงมากว่ามิจิมันสั่งอะไรมา ใช่สั่งอะไรของมันมาวะ มิจิสั่งอะไรมา
โอ้ 餃子
เกี๊ยวซ่า มิจิสั่งอะไรมานะ
餃子สองชิ้น
เกี๊ยวซ่าสองชิ้น แล้วดูพนักงานมา เล่นใหญ่มาก
สอง
เกี๊ยวซ่าอะ
餃子
ทีแรกไม่ได้แบบเออเหลือเกี๊ยวซ่าฉันคิดว่าเออเกี๊ยวซ่าแบบย่างมาเปล่าจ้ามานี้มาเป็นหม้อแล้วในนี้มีแค่สองชิ้นสองชิ้นจริงป่ะไม่ใช่
หนึ่ง
หนึ่งชิ้น
หนึ่งจริงๆ
อ่ะหนึ่งชิ้นแล้วนะ
สอง
สอง แล้วคือแบบเตาอย่างนี้เลยเหรอทุกคนคิดดูว่าเกี๊ยวซ่าสองชิ้นกับค่าแก๊สเนี่ยค่าเตาค่าซุปค่าอะไรเนี่ยเขาจะมีกำไรไหมไม่จิ
ไม่รู้
<laughs> โอ้โหอลังการ มาแล้วทุกคนอันนี้คือปลาหมึกซาชิมิของเมื่อกี้นะคะเขาเอาไปทอดมาให้แล้วแหละ คือเราเลือกได้นะไม่จิเนาะ
เนี่ย เลือกได้
ว่าจะเอาซาชิมิ
ซาชิมิ หรือย่าง
ย่าง
หรือเทมปุระ
เทมปุระสรุป
ทอด
สายดื่มเก๊กฮวยอย่างเราเราจะเลือกอะไร
ทอดทอด
ทอด <laughs> ของทอดมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไม่ใช่กินเลย
ทอดแน่นอน
แต่คุ้มมากเลยนะปลาหมึกตัวเดียวมันได้ขนาดนี้เลยเนาะแล้วทุกคนคิดดูว่าคือเซตซาชิมิเมื่อกี้เซตใหญ่ใช่ป่ะราคา สองพัน บาทอะแล้วมีปลาหมึกตัวใหญ่อะปลาหมึกกินเป็นซาชิมิก็ได้แล้วก็ทำเป็นเทมปุระก็ได้โคตรคุ้มเหมือนได้หลายเมนูนะ
อร่อย อร่อย เนี่ย
อร่อยปะ แล้วสรุป
น่ามาที่นี่
แล้วไอ้เกี๊ยวนี่กินได้ยังไอ้เกี๊ยวซ่านี่กินได้ยัง
น่าจะได้แล้ว
เออสั่งสองชิ้นมาหม้อใหญ่แต่เมื่อกี้แอบกินน้ำซุปโคตรอร่อยเลย
เนี่ย
เนาะ ไปขอตัวไปกินก่อนอย่าลืมมาบอกอีกละบอกอีกครั้งหนึ่งร้านนี้มีชื่อว่า
Suitoya
Suitoya
ต้องกินซาชิมินะครับเป็นเซตใหญ่
โคตรอร่อย ขนาดปลาหมึกอะจากซาชิมิให้ทำเป็นเทมปุระ เขายังทอดได้ดีมากเลยอะ
อร่อยมาก
อร่อยเกี๊ยวซ่าที่สั่งมาสองชิ้นอะซุปแบบ โคตรอร่อยอะคือจริงๆเราใส่ราเมงไปได้เลยนะ
そう。
เป็นร้านอาหารที่แบบแม่งอร่อยทุกเมนูงงมาก อือเกี๊ยวซ่าอร่อยมากงงมากว่าร้านเนี้ยอร่อยทุกเมนูทำได้ยังไงอ่ะ อร่อยแบบไม่มีที่ติเลยอ่ะคือตอนนี้นะเราอิ่มมากเลยนะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะกินอีกเพราะแบบมันอร่อย ทุกคนใครมากินเมนูไหนหรืออะไรก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์มาได้กิ๊กคิดว่ากิ๊กกับมิจีเนี่ยน่าที่จะมาซ้ำกันอีกหลายวันอย่างแน่นอนแนะนำว่า อร่อยจริงๆ